เวลาที่ยาเสียยาก็ ใส่แว่นตานี้ล่ะ มันจะหลงเหลือคราบเลือดก็ยังมีอยู่
ขอพอง ให้จากคนที่ทำร้ายตรงนี้นะคะ ขอกลับมาให้เป็นคนดีเถอะ ทำที่ของกะก็พอแล้วไม่ต้องไปทำของลูกน้องของกะอีกหลายๆหมู่บ้านไม่ต้องเลย
Dah kok orang mari di Kuching lepas ni. Ah, lepas tu kamak kau tak gatal nak suruh mari atas sini dah gatal dah tak apa. เราก็ช่วยได้เราก็อยากจะช่วย ถึงแม้ว่าเราไม่ถือว่าการเสียเวลาของเรา การไม่มีเงินเดือนของเราเราไม่เคยถือเลย สิ่งที่เราจะอยากทำก็อยากจะช่วยอย่างเดียวอะไรแบบนี้
ชีวิตก็อันนั้นเหมือนกับอะไรบทละครบทหนึ่ง โอ้โห
เรื่องราวของการสูญเสียรายวันเนี่ยออกมาทางสื่อเยอะแยะไปหมดนะคะแต่ว่าในกลุ่มที่สองเนี่ย คนไม่ค่อยได้รับรู้รับทราบว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับครอบครัวของคนเหล่านี้